หรอก
เช้าวันนี้เราก็มาแย่งของกัน
เฮ้ย ตังเราก็มี บอกดิพี่
เหมือนเคยครับเช้าวันอาทิตย์
เรามันไม่ใช่ VIP ไง
ตลาดเดอะมิลล์รังสิต
เออเรามันพวกกระจอก
ตลาด
อืม
มันหาตังค์ไม่น้อยเขาก็ซื้อเขาไม่ได้
มาตั้งแต่ 6 โมงนะครับ มาจองล็อก แล้วเราก็มารอ เนี่ยครับ เริ่มมาจะมาแย่งกันแล้วครับ สนุกสนานครับ ถ้าใครได้มาตลาดเดอะมิลล์รังสิต มาดูกันได้เลยนะครับ
ไม่ดูแล้วเหรอ
ตลาดเดอะมิลล์รังสิต ได้เวลาแล้ว จดจ้องจดจดจ้องจ้องครับ
ถ้ามันตัวไหนไม่ได้ก็เลิกซื้อแม่งเลย
งานซากโทรศัพท์ก็มีงานทุกรูปแบบนะครับ งานวินเทจงานอะไรสารพัดแล้วครับ มาปนกันอยู่นี่แหละครับ ต้องแย่งต้องตาไวนะครับ มีคน ให้ action ด้วย เนี่ยครับ เราก็มา ดูของกันอย่างนี้แหละครับ ทุกครั้งทุกครั้งนะครับ ไม่มีเวลาไอ้ทำคลิป ที่เป็นสาระให้ดูนะครับ ช่วงนี้ดูแบบเบาสมองไปก่อนนะครับ